ห้าวิธีเอาตัวรอดจาก Skibidi วิธีที่หนึ่งใช้ระเบิด
อู้อู้อู้
เฮ้ย นั่นไง Skibidi อ่ะ
เฮ้ย
เขากำลังโดดลงท่อ เราจัดการเขาดีไหมอ่ะ เราอะไรจัดการเขาดีอ่ะ นี่ไง เย้
วิธีที่สองปิดฝาชักโครก
เฮ้ยใบหยก ฉันกลัว Skibidi อ่ะ วันนี้ Skibidi อาละวาดด้วย ทำยังไงดี ปีศาจหัวส้วม เราก็ต้องปิดส้วมไว้สิ มันจะได้โผล่ขึ้นมาไม่ได้
อาจารย์เอ๋ตัวเอง
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ห้องน้ำห้องนี้ด้วย
ที่นี่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
วิธีที่สามซุ่มยิงจากที่สูง
อยู่ที่สูงๆแบบเนี้ย Skibidi ขึ้นมาไม่ได้หรอกเนาะ ใช่ อันนี้ปิ่นมุกปืนเอาไว้ยิง Skibidi <laughs> เจ้า Skibidi น่ะต้องโดนฉันเล่นงานจากด้านบน
ยาฮู
นั่นไงมันมาแล้วอ่ะปิ่นมุก ไม่รอดหรอก เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ไปแล้วโว้ย
โดนมาแล้วอ่ะ มันหนีไปแล้วปิ่นมุก เย้
วิธีที่สี่ปลอมตัวเป็น Skibidi
เฮ้ยออกไปไหนไม่ได้เลยอ่ะเสบียงก็หมดแล้ว จะให้ออกไปข้างนอกได้ยังไงเล่า ข้างนอกนั้นน่ะ มี Skibidi เพียบเลย เฮ้ย แต่ฉันคิดออกแล้ว ว่าเราจะออกไปยังไง เราผ่านพวก Skibidi ไปได้ แล้วไปซื้อขนม สู้ๆนะปิ่นมุก
อืมอะไร
ฮ่า Skibidi ไม่รู้จริงๆด้วยว่าเราเป็นมนุษย์แบบเนี้ยรอดแน่ๆใบหยกฉันกลับมาแล้ว เฮ้ย ปิ่นมุก นี่ขนมเยอะเลย ว้าว เฮ้ย มีเลด้วยอ่ะ วิธีนี้ได้ผลเนาะ ใช่แล้วใบหยกวิธีนี้ได้ผล
วิธีที่ห้าใช้น้ำยาล้างห้องน้ำ
เฮ้ย Skibidi หลุดเข้ามาได้อะทำยังไงดี เอานี่ปีศาจโถส้วมน่ะ มันต้องจัดการโดยน้ำยาล้างส้วม ได้ ฮึกโก้
ไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย ได้ผลจริงด้วย มันไปแล้วปิ่นมุก
เฮ้ยเปิดประตูไปแล้วเด้อ
ห้าวิธีเอาตัวรอดจาก Skibidi วิธีที่หนึ่งไม่เก็บของมั่วซั่ว
อืมเอาของเล่นมาล่อเด็กๆดีกว่าแล้วจับไปกิน
เฮ้ยวันนี้บรรยากาศดีจังเลยเนาะใบหยก ดียังไงเล่า ไม่กลัว Skibidi เหรอ ออกมานอกบ้านเนี่ย เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ ของเล่น Skibidi นี่ใบหยกไปจับกันมา
เฮ้ยเสร็จแน่
เอากลับบ้านดีกว่า เฮ้ยปิ่นมุกอย่าจับของมั่วซั่วสิเนี่ยจะเป็นตัวล่อของ Skibidi ก็ได้ อืมน่าสินะกลับกันเถอะ
เฮ้ย ไม่ติดกับดักเลยเนี่ย
วิธีที่สองแกล้งตาย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย Skibidi เรารีบแกล้งตายเร็ว
อยู่ไหนนะ เฮ้ยเจอแล้ว เอาตายแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยถ้าตายแล้วก็กินไม่ได้นะสิ ไปดีกว่า
เฮ้ยมันไปแล้วปิ่นมุก
วิธีที่สามใช้คาถาหัวกะโหลก
อืม
เฮ้ย Skibidi มันเข้ามาในบ้านแล้วอะแต่ไม่เป็นไรเพราะเรามีไม้คาถาพิเศษ เออแล้วมันใช้ยังไงอะใบโยก ดูนะ อือเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย นี่แน่
โอ้ย ไม่อยู่แล้วโว้ย
<laughs> ใบโยกมันไปแล้วอะไม้คาถานี่น่ะอาจจะฆ่ามันไม่ได้แต่ไล่มันได้นะเจ๋งมากใบโยก
วิธีที่สี่โทรเรียก cameraman
เออจะไปไหนเด็ก
Skibidi วิ่งตามมาแล้วอะแบบนี้ต้องโทรหา cameraman แล้วให้มาปราบ Skibidi คุณ cameraman มาช่วยด้วยค่ะพวกเราโดน Skibidi ไล่อะได้หรือยังปิ่นมุก
มาแล้วครับ หลบมาครับ
ๆโอ้ย
ต่อไปก็โทรเรียก cameraman ได้ตลอดเลยนะครับ
ได้ค่ะคุณ cameraman
วิธีที่ห้าหลอกผี Skibidi
เฮ้ยนั่นมันเสียง Skibidi นี่ มันจะมาหลอกเราหรือเปล่าอ่ะงั้นเราก็หลอกมันก่อนที่มันจะมาหลอกเราสิ
เฮ้ยจ้าเฮ้ย เฮ้ยได้กินเด็กฟันเหลืองอยู่แถวนี้
ห้าวิธีเอาตัวรอดจาก Skibidi ภาคสามวิธีที่หนึ่งธานอสจัดการ
ปิ่นมุกรีบหนีแล้ว Skibidi วิ่งตามมาแล้ว ว้าว
เจ้าเอ๋ตัวเอง
ว้าว คุณพ่อ
จะไปไหนอะฮะ
จัดการมันเลยค่ะคุณพ่อมันมาแล้ว
ฉันไม่ใช่คุณพ่อ ฉันคือธานอสยังไงล่ะ เฮ้ย
โอ้เก่งมากเลย
วิธีที่สองใช้ขวานทอ
รถไปนะลูกนะ
โหตัวเร็วๆนะหนูตัวเร็วๆนะ
เจ้าเอ๋ตัวเอง
เฮ้ย เฮ้ยนั่นมัน Skibidi นี่คะแม่
เราจะทำยังไงดีลูก
มาให้กินซะดีๆ
หนีเร็วลูก
จะหนีไปไหนคะแม่เดี๋ยวหนูจัดการเอง ด้วยพลังแห่งทอย่า ย่า
เย้ พวกเราชนะแล้ว
เย้
วิธีที่สาม Grimace Shake จัดการ
เฮ้ย นี่มันตัวอะไรเนี่ย Grimace Shake ไงใบหยกคุณพ่อมาเพื่อปกป้องเราจาก Skibidi
เฮ้ย ลงจอด
เฮ้ย Skibidi มาแล้วมาจริงๆด้วยจัดการมันเลย Grimace Shake จัดการมันเลย Grimace Shake เฮ้ย อย่างนั้นแหละเฮ้ย เย้
วิธีที่สี่ผีมัมมี่จัดการ
Skibidi Skibidi toilet Skibidi Skibidi toilet เฮ้ยลองแบบเนี้ยไม่ดีนะปิ่นมุกเดี๋ยวมันก็มาหาหรอก
Skibidi Skibidi toilet
นั่นไงได้ยินเสียงมันร้องจริงๆด้วยแล้วแบบเนี้ยใครจะปกป้องเราปิ่นมุก นั่นไง จัดการมันทีค่ะคุณผีมัมมี่ เย้
วิธีที่ห้าโงกุลมาจัดการ
นี่นะ
โอ๊ย ใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย เฮ้ย
เฮ้ยแกเป็นใคร
น้าคือโงกุล น้าจะปกป้องพวกหนูเอง
เฮ้ยรีบจัดการมาเลยค่ะนะ
อา ลัง งู เอา
ขอบคุณมากค่ะคุณน้าโงกุล
ดื่มเหล้ามันขมมาดื่มนมกันดีกว่า ต่อให้จะเสียน้ำตาแต่ร่างกายเรามันต้องดีก่อน ดื่มเหล้ามันขมมันไม่ดีหรอกน้องๆ ปิดไฟแล้วดื่มนมนอนรับรองร่างกาย